Heart is racing here now. Never want a way out.
ขอบคุณคุณแม่คุณพี่ฟุกแล้วก็ขอบคุณสโมสรขอบคุณผู้บริหารแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณนักเตะด้วยครับผมว่านักเตะสู้จริงๆด้วยใจแล้วก็สู้ด้วยกำลังทีมงานก็มีโค้ชเชียบแล้วดักลาสชาบี้อะไรอย่างเงี้ยก็โค้ชชาบี้คนขวามือให้ดักลาสมาทำแทนเนาะพี่แบงค์บอกเฮ้ยเฮ้ยราชบุรีเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ก็พยายามเอาใจช่วยโค้ชด้วยอาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง สองสาม เม็ดหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเราให้ส่งกำลังใจให้เยอะๆนักฟุตบอลให้ทีมงานสิ่งที่สำคัญที่สุดคือส่วนหนึ่งคือกำลังใจเนาะก็สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็นอกจากน้องเกมเพจราชบุรีแฟนโซนแล้วผมก็มีเอาภาพจากอาจารย์สุวินกับพี่ ยู เอฟ โอ นี่แหละก็ขอบคุณมากแล้วก็มีภาพสวยๆมีอะไรให้ได้เอามาใช้เยอะพอสมควรนอกจากเพจใหญ่ของสโมสรนะพี่ ยู เอฟ โอ กับอาจารย์สุวินนี่แหละที่ที่ได้ภาพแม้ว่าจะไม่ได้ไปดูก็ได้สัมผัสกลิ่นอายก็เหมือนมันได้กลิ่นอายของของการแข่งขันของราชบุรีก็มีภาพให้ดูของพี่ ยู เอฟ โอ เนี่ยก็จะอยู่เป็นตัวปีเนาะอยู่ข้างซุ้มมานั่งสำรองเลยพี่ ยู เอฟ โอ ก็ไปทุกแมตช์เลยก็ได้ดูภาพที่เป็นกลิ่นอายของเหมือนได้ไปดูเหมือนได้ไปเหมือนได้ไปนั่งดู